ปลี่ยนลุคบ้างครับเปลี่ยนลุคบ้างครับเพราะว่าตอนนี้ละครเราก็ปิดไปแล้วนะครับผมก็เลยแบบ
ค่ะ
มันเป็นช่วงที่แบบไม่มีงานแบบละครต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็เลยโอเคไว้เปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ยครับ
คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะกับลุคนี้ของเรา
อ่า
ก็มีคนชอบเยอะนะฮะมีคนเห็นแล้วก็ชอบเยอะนะฮะผมก็เลยเริ่มติดใจแล้ว
ยังไงเราจะเป็นแบบว่าเปลี่ยนเป็นทรงเป็นแบดขึ้นหรอหรืออะไร
เออ
ก็ เอาความจริงถ้าสมมติมันมีโปรเจกต์ที่แบบเราสามารถไว้หนวดไว้เคราแบบนี้ได้ผมก็สนใจนะฮะมันก็น่าลองทำดูอะไรเงี้ย
เหมือนช่วงนี้เราแบบว่าทำอะไรที่แบบวาวซ่าเยอะนะ
ช่วงนี้เหรอฮะ
ทั้งลุคทั้งแบบภาพเซ็กซี่อะไรประมาณเนี้ย
เออจะเสิร์ฟกันไปถึงไหนคะ
<laughs> ก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมมันก็โอเคมันก็น่าลองน่าทำนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะฮะ มันรู้สึกแบบ เหงาเหงาก็เลยหาอะไรทำเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ
เห็นคอมเมนต์บ้างไหมคะเวลาคนเข้าไปคอมเมนต์เราเวลาเราปล่อยภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสงกรานต์สาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับ อ๋อเห็นครับเห็นครับ
เป็นยังไงบ้าง
หลายๆคอมเมนต์ก็ ช็อตเหมือนกันฮะบางที
อาทิเช่น
เขาชอบยังไงบ้างคะ
อาทิ
ช็อตยังไงคะ
มีอาทิไหมคะ
อาทิเช่นขอจับหรือว่า
อี
<laughs> หรืออะไรประมาณนั้น
จับได้ไหมล่ะ
อาจจะเป็นจับแขน
เอ
อาจจะเป็นจับอะไรพวกนี้
อ มีขอ save รูปไว้บ้างไหมคะ
ผมไม่รู้ครับว่าเขา save ไว้หรือเปล่าฮะ
เออ
<laughs> แต่ว่าอาจจะมี direct ด้วยบางทีใช่ครับแต่ว่า
เออ
direct ก็อาจจะแบบลึกลึกหน่อยอะไรเงี้ย
เออส่วนตัวมีกลัวไหมพอเราเริ่มมีการโชว์มากขึ้นมีคนมาเตาะเริ่มเตาะแบบที่แรงขึ้นอะไรอย่าง
มีจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยผมก็เลยไว้หนวดเอาไว้ต้อนรับ
เงี้ย เฮ้
อุ๊ย
ย
อย่าเล่นกับระบบนะคะ
อย่าท้าทายระบบนะคะ
ระบบแรงนะคะ
อย่านะคะ
ผมแกล้งนะครับว่าไม่ความจริงคือ เขาไม่ได้มาถึงตัวเรานะครับเขาแค่แบบโอเคมีในโซเชียลมีอะไรเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ
อ่า
โอเคเราค่อนข้างที่จะสบายเราเพราะเราไม่ได้ซีเรียสในโซเชียลมากอยู่แล้วครับผมใช่ครับ
แปลว่าเราก็มีการเตรียมตัวในการตั้งรับคอมเมนต์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับเราก็อันไหนที่เราสามารถแบบ สามารถเล่นสามารถแกล้งได้เราก็แกล้งกลับได้อะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่มันแบบค่อนข้างที่จะเกินไปเราก็โอเคเราปล่อยผ่านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆเข้ามาเยอะไหมคะ
เข้ามาทำอะไรครับ
เฮ้ยเข้ามาจีบเข้ามา
เอ้ยพูดคุยอะไรหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาทาน
กดหัวใจอะไรอย่างเงี้
มาทำความรู้จัก
ก๋วยเตี๋ยวมาเที่ยว
ย
เออ
คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้
อ๋อ ก็มีคนทักเข้ามาบ้างครับผมแล้วก็ถ้าจะเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวก็ยินดีครับเชิญ
เออ
เอ
เออ
ที่ร้านได้ครับบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
อ
เอออันไหนแซ่บกว่ากันคะระหว่างพ่อค้ากับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะฮะ
เออ
แต่ช่วงนี้
รสเด็ดเลยไหมคะ
พ่อค้าก็เริ่มแซ่บขึ้นนิดนึง
เอ๊ะเล่นกับระบบมากวันนี้
อะไรวะ เป็นไงบ้างธุรกิจ
เอาตอนนี้ดีมากครับดีมากครับต้องขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆในวงการครับคือแบบทุกคนช่วยไปรีวิวช่วยไปลงกันแล้วแบบกระแสตอบรับดีมากครับตอนนี้คือเราเพิ่มโต๊ะแล้วนะครับ
อ่า
อ่า
ผมแล้วก็เพิ่มคนแล้วนะฮะ ก็ยังแทบจะไม่ทันช่วงเที่ยงช่วงอะไรที่แบบพีคๆอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับก็แต่เราก็พยายามปรับให้ระบบลงตัวให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย
มีคนในวงการไปทานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอาดวงดาว
ใช่ครับ
ล่าสุดเลยที่เป็นไวรัลเลยพี่อ้ำ
พี่อ้ำด้วยใช่ครับ
อย่างไรบ้างครับเมนูโปรดของพี่อ้ำไม่ใส่ผักใช่ไหมคะ
ผมรับออเดอร์มาเยอะมากเหมือนกันนะฮะแต่วันนั้นเจอพี่อ้ำแล้วผมโหแบบ
เขาสั่งยังไงพี่มิกเขาสั่งยังไง
พี่อ้ำนะฮะ ไม่ใส่ผัก
เอ้ย
ไม่กินผักนะฮะขอแซ่บๆด้วยนะครับผมไม่ใส่หมูแดงนะฮะแต่พี่อ้ำกินง่ายๆนะ
อ่า เออ เออ อ่า
ง่าย
เส้น
เดี๋ยวผมโดนด่าแล้วเนี่ย
เอาเส้นไหมคะเอาเส้นไหมคะ
รับเส้นได้ครับรับเส้นได้ครับ
เส้น ในจานนะของพี่อ้ำมีอะไรบ้างคะน้ำซุปเส้น
ค่อนข้างที่จะ ขาวๆ <laughs> ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าอร่อยแต่อร่อยใช่ครับแต่
อ่า
พี่อ้ำน่ารักมากนะครับรีวิวให้เยอะมากแล้วก็มีคนตามจากพี่อ้ำคือแบบเยอะมากเลยใช่ครับ
แต่วันนั้นอาการเกรงก็คือเกรงจริงไหมคะรับออเดอร์ของพี่อ้ำ
แกล้งกันนะครับผมพี่อ้ำแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไปช่วยน้องแล้วก็ สั่งกลับบ้านเยอะมากด้วยนะฮะไปฝากคุณพ่อฝากคุณแม่แล้วก็ฝากที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็เห็นว่า จะหาวันมาทานอีกนะครับล่าสุด
อ่าอย่างนี้รายได้มันเขาเรียกนะมันกอบโกยได้เยอะไหมคะใน
ใช่ครับ
อูฟูอูฟู
part ของธุรกิจ
ค่อนข้างดีกว่าที่คาดไว้เยอะมากครับ
แต่ข่าวว่าสาขาสองกำลังจะมาแล้ว
เออ
อาจจะยังไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่แต่
เลยเหรอ
ก็มีความคิดอยู่บ้างครับเพราะว่าถ้ามันดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีสาขา2สาขา3อะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าเราก็ต้องแน่นอนว่า
อ่า
สาขาแรกเราต้องทำระบบให้โอเคก่อนแล้วก็รักษามาตรฐานให้ได้ดีก่อนอะไรเงี้ย
อ่าเรื่องงานก็โอเคเรื่องธุรกิจโอเคแล้วเรื่องหัวใจโอเคหรือเปล่าคะ
เออ มันยังไงกันนาเนี่ย
ก็เดี๋ยวเก็บเงินเยอะๆแล้วก็จะได้มีไว้เปย์สาวอะไรเงี้ย
เออ
มันต้องเยอะแค่ไหนคะเนี่ย
ชี้ไปทางไหนฮะ
อย่าเล่นกับระบบนะคะ
<laughs> มันต้องเก็บเยอะแค่ไหนอะมันถึงจะยอมแบบ
เออ
ไม่ได้เร่งครับไม่ได้เร่งครับผมก็ความจริงเราก็ไม่ได้ปิดหรอกครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้เจอคนที่มันโอเคแล้วเราก็โอเคเราก็ยินดีที่จะคุยด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย คนเยอะเต็มร้านก๋วยเตี๋ยวครับไม่มีเวลาคุยกับสาวเลยใช่ครับ
แบบไหนถึงมันจะโดนสเปคโดนใจเราคะมันเป็นลูกมือในการลวกเส้นได้
เออ
ก็ถ้ามีคนมาช่วยเสริมมันก็อาจจะโดนใจ
บ้าง
มาเขย่าก๋วยเตี๋ยวข้างข้างเราอะไรอย่างเงี้ย
นะ
คั่วไงมาคั่วก๋วยเตี๋ยว
ไม่ ไม่
หม้อมันอยู่ใกล้มากเลยนะ
อ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าหาว่าเป็นแบบหุ้นส่วนหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อก็ความจริงก็ไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิดครับก็ถ้ามีถ้าแบบเจอใครที่มันคุยกันแล้วคลิกเราก็โอเคครับยินดีฮะ
ตอนนี้หัวใจยังว่างเหรอคะหรือว่าไม่ว่าง
ตอนนี้ยังว่างครับยังว่างเลยครับ
ทั้งสี่ห้องเลยไหมคะ
ว่าง4ห้องเลยฮะ
แล้วที่ผ่านมามันมีเข้าตาเราบ้างไหมคะ
เออ
ก็มีน่ารักน่ารักหลายคนครับผม
น่ารักในแบบฉบับของเราเป็นยังไง
<coughs> ฉบับของผมนะฮะก็เป็นคนที่สบายๆ
อ่า
คุยด้วยแล้วแบบเข้าใจโอเคอะไรเงี้ยผมว่าฝั่งเนี้ยอะไรน่ากลัวมาก
ไม่เลยอยากรู้ว่าชอบแบบไหน
เออ
หมวยขาวหรือว่าชอบแบบ feel แบบฝรั่งฝรั่งเข้มเข้ม
รับรองวันเนี้ยมิกพูดนะร้านก๋วยเตี๋ยวจะเต็มแบบนั้นเลย
เออชอบคงเข้มมีเขาหรือว่า
ใช่เพราะพี่ก็มาในแบบของเขา
<laughs> เอาจริง ๆก็
สเปคแบบไหน
เดี๋ยวนี้สเปคไม่ได้เยอะมากแล้วครับผมเอาเป็นแบบที่คนที่คุยกันแล้วเข้าใจ ให้กำลังใจกันแบบนี้เราก็โอเคแล้วฮะใช่
กดดันไหมคะสัมภาษณ์ทุกรอบก็จะถามถึงเรื่องหัวใจเราทุกรอบเลย
งั้นเดี๋ยวผมต้องรีบแล้วแหละ
เอ้ย
ไหนๆก็ไว้คราวแล้วเนาะ
เอ้ย รีบอะไรวะ เอารีบไปดูธุรกิจก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
เอาฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยเร็วเผื่อใครอยากไปกิน
โอเค ฝากนะครับฝากร้านบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับผมใครที่อยากทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะฮะแล้วก็มีอาหารเขาเรียกว่าครบเลยนะครับผมไปได้ครับลงทางด่วนศรีสมานนะครับหรือว่า Google Map ครับบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเจอเลยนะครับผมจะรออยู่ที่ร้านครับ
เออไม่รอที่ร้านได้ไปเลย
ขอท่าลวกก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย
เอาหม้อไก่ไหมฮะ
อย่าอย่า
โอ้ยอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ